พ e> ุ่งแมแมนอางเงี้ยอย่างเงี้ยใจหันยุ่งเลยเฮ้าแดกด่ลยเอ้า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 เอ้นี่รองเท้าแต่นี่เด็กแว้นรองเท้าแต่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เด็กแว้นสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษนักบิดอันนี้ครับมอเตอร์ไซค์เขามุนมุน ก่อนฝึกมาตอนนี้ลืมไปแล้วครับเ้ยไอ้ขึ้นแน่่ก่อนมันขึ้นอยู่ตอนนี้มันหนักกูุ่มรับไอ้ขึ้นแน่ตอนนี้มันหนักกุ่มรับมุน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  ฝึกมาตอนนี้ลืมไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมควงให้ดูครับควงไปสิแปดรอบเมื่อก่อนฝึกมาตอนนี้ลืมไปแล้วครับเมื่อกี้ไม่ใช่รักเข้ามาครับเก็บได้เพราะเป็นของผมแล้วเข้าใจไหมเก็บมาปุ๊บน้ำเต็มหมวกน้ำเต็มหมวกโอ้โหดึงออกมาเพื่อน้ำเต็มเลย ว่าเขากับหน้าตามากเอาผมเอาเอาหมุนดิหมุนหมุนทหารลู่เพชรซ้ายขวาคุณทำผิดระเบียบยืมยืมเอาเอายืมจุดไว้ที่ห้องยืมหนคอนเทนต์บ้านยืมนะว่าจะได้ละโอ้โหถ่ายทันดีเลย ก็พาละสี่ขอเพลงเนี่ยขอเพลงหน่อยยังมีเพลงไหมเพลหนึ่งขอเพลงครับเพลงอะไรครับเพลงอะไรก็ได้เต้นมีบอยครับเต้ออเนแดนเต้นแดน มาแล้วครับเต็นเลยครับไอ,อ้ค้นแม่เ <c oughs> มื่ <c oughs> อก่อนมันเค้นอยู่ตอนนี้มันหนักปุ่มก็กินเตี้ย มันรวมครับขอบคุณก็น้องหน่อย <laughs> มันจะไปโดดล่มไปโดดล่ม,มขั้นหูขั้นหูยอด

เอามาถูกสินนะพักกันดูจะไหม <c oughs> อัวใหมเอาเพลงอยู่ในนี้ว่าต้องต้องกาวทำผ้ามาันตรงไ่มขันเยอะไงขันเยอะ <c oughs> เ,อเล่นกล้องครับเล่นกล้องกล้องโอ้ เอาไปยาชีนะไม่เห็นไม่ได้เดี๋ยวเขาจะถามว่าลูกบ้ายลูกผมทำไมบ้าลูกลูกฉันทำไมบ้านนอ่ะโต้องก็ดีพื่อนะ